นี่ไม่นานอาจารย์ขอขอเดือดเลยนะ กดกดลงเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
Enough lambing around. We drop it.
อาจารย์เราไปหลังบ้านนะเราไปหลังบ้าน
จะตามมาแล้วจะตาม
อาจารย์อย่าไปตรงนี้นะ อาจารย์เก็บกล่องข้างๆปุ๊บอะแล้วอาจารย์ก็ฉลับเข้าบ้านเลยนะ เนี่ยเก็บตรงเนี้ยแล้วอาจารย์ก็แล้วอาจารย์ก็ไต่แล้วอาจารย์ก็ไต่ขึ้นบ้านเลย เพราะว่าตีนเยอะ ปักไปดิไอ้สัตว์ จารย์แป๊บนึงผมสลับเกาะอยู่
เวน
เราไปงั้นกัน ระวังนะตีนเยอะนะจารย์
แตกก็แตกก็แตก ระวังระเบิด
ระวังระวังจารย์ จะตายแล้วน่ะ ทะลุได้ในหน้าต่างนี้ไอ้ควาย แคตตาลิสอยู่หน้าผมมั้ง อยู่ไหนวะไอ้สัตว์แคตตาลิส กูยิงรีบๆอยู่ไอ้สัตว์ แป๊บนึงนะจ๊ะผมไม่เห็นแคตตาลิสแคตตาลิสมันออกไปแล้วเหรอ ออกไวจังวะ ผมว่าอยู่แถวนี้แหละมันรอเก็บเพื่อนมันแหละ
ไม่มีนะหลังบ้านนะหน้าบ้านมีปะล่ะ
มีเนี่ยแคมป์อยู่แล้วไม่รู้แคมป์อยู่ไหน น่าจะเนียนเก็บศพเพื่อนมันอยู่ ไม่น่าจะไปไหนอ่ะเพราะผมก็ นี่ไงเจอละ
เออข้างล่างรถข้างล่างยิงข้างล่างยิง
นี่ไงไอ้สัตว์ กูล่านะไอ้เหี้ย การฝากด้วย
ชาร์จนะ
ได้เลย ไปไหนนะนี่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 บ้านบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ มาเข้าบ้านหลังนี้ น่าจะใส่ซิปไลน์ไปนะเดี๋ยว ไงจ้าแฮปตาลิสที่รัก เม็ดปอแปะมึงก็แตกอะจ้ะ เอ้ยอย่าติด จานสู้ๆเว้ยเฮ้ยติด
นมเล่นกับใครไม่เล่นไอ้นม
เฮียกูยิ่งรีบๆอยู่ไอ้สัตว์
ไปฆ่ามัน
เดี๋ยวผมสแกนหาคนนะ ผมรีบมาก ไม่มีจานแถวนี้ศูนย์ อยู่ไหนวะใกล้สุด
เดี๋ยวหาใกล้สุด
นี่นี่นี่ข้างล่าง นี่ไป
ทางนี้ดีกว่า
ต่อเลยต่อเลย ต่อเลย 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 ไปไปเอาข้างล่างต่อเลยจาน
จานไม่เก็บแต้มขาไปผมบ้างเลย
ใกล้ใกล้ อีแบ็กอีแบ็กไปเลย รีบ จานรีบ ไปไหนก็ได้ ไป
นี่ไงบอดเต็มเลยเนี่ย
เห็นปะเห็นปะ เดี๋ยวค่อยว่ากันจานยิงคนก่อน เดี๋ยวมันข้างบนเนี่ย มันยังไม่เห็นเราทีจาน
เห็นแล้วผมเห็นมันแล้ว
โอเค
ผมวิ่งไป tower
จะเข้าไหม ถ้าเข้าก็ไปเลย จานโดนยิงฟรี จานปั๊มก่อนปั๊มก่อน จานปั๊มก่อนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปไล่เองไอ้ผีโง่เนี่ย โอ้ยจะตายจะตายแล้วตายโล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 มากโลมากโลมากมายัดเลย โลมากโลมากกัน สวย แล้วก็บวกชนะอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูจะรีบไปทำงาน มีคนปิดไมค์ครับ ไอ้นกนั้นก็
ขอสแกนอีกไอ้ไปสแกนอีก
ได้ผมสแกนให้
สแกนอีก <laughs> บวกเดียว
มีอยู่แถวเรานะตีหนึ่ง ไปสแกน เอาต่อข้างๆเรานี่
อ้าวเดี๋ยวข้าเนี่ย
ตายเลย
ไอ้เวรเอ้ยแล้วมึงก็ปล่อยไฟให้กูติดไฟซะด้วย
ต่อต่อต่อ
สแกนอีกได้ไหม
ไม่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอยู่ฝั่งเอ้ยนี่นี่อยู่ข้างหน้าเราสองตัว
อยู่ข้างหน้าเราข้างหน้าเราอ๋ออยู่ข้างหน้ารถ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงก่อน
ไปเอาเลยครับรีบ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 รีบรีบมากนี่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  ลงมาผม จานฝากด้วย ไป ผมจะไปต่อแล้วนะจานผมจะยิงแบกต่อแล้วนะ
ไปต่อเลยไปต่อเลย
ผมรีบมากจานรีบรู้รีบไปเลย มีอะไรให้รู้ก็เอาให้หมดนะ ไป
ไปไหนไปข้างบนใช่ไหม
ใช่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 ไปตรงไหนก็ได้เออไปตรงกลาง
ไปตรง ไปตรงนู้นเสร็จแล้วอาจารย์สแกนเลยนะ
ได้ครับวงอ่ะ
เดี๋ยวเข้าวงไปก่อนก็ได้แอบแถวๆนี้แล้วก็ไปสแกนแล้วก็เข้าเลย
ผมว่ามันน่าจะดวลกันอะ
ดวนไม่ดวนไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้คือจะบวก
ก็แน่นอนจานเราสายยงคุณเนอะ
ชาร์จตีชาร์จตีก่อนชาร์จตีก่อนรอผมก่อนชาร์จตีก่อน
จานช้าไปเลย
จะได้
โอเคจานจานชาร์จใช่ไหมแต่ผมผมคิดว่ามีคนนะ
มีใช่ไหม
มีหนึ่งตี้
ไม่อะจารย์ไปมีเอ็มใช่ไหม
มีมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เห็นแล้วเข้าบ้านมาแล้ว
จานอ้อมอ้อมมาทางนี้ อ้อมทางนี้อ้อมทางนี้ เดี๋ยวเราจะตีขนาดมัน ไปไหนแล้ววะไอสัตว์แคมป์บ้านเหรอ แคมป์บ้าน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 
แคมป์บ้านแคมป์บ้าน
งั้นผมจะ อี เอ็ม พี ใส่บ้านนะ โอเคปะ
เอายังอ่ะถ้า อี พี ผมไม่ได้เข้า
พร้อมแล้วเนี่ย สามสองไป เกาะม่วงสองตัว มีระเบิดไหมจานนี่
ไม่มีอะไร
จานจานขึ้นบนหลังคา ล้มหนึ่ง คริปโตคริปโตไล่เลยไล่เลย อ้าวแชมป์ <laughs> โอเคครับ
You are the Apex Champions.
เอายังไม่มายังไม่เปิดไมค์ด้วยว่ะ